สวัสดีครับ
ชื่ออะไรเนี่ย
เพชรบึงกาฬโรงเรียนกีฬาโคราชครับ
เพชรบึงกาฬ โอ้โหวันนี้วันนี้มันบีบหัวใจมากเลยใช่ไหม
ครับ
ฮะ
ครับ
มันเหมือนกับเรากินเหลี่ยมกินทรงไปเรื่อยเลย
ใช่ครับ
นะยกห้ายกนี่เป็นไงบ้างเอาลองเจรไนให้ฟังนิดนึงนะ
ครับ ก็ยกหนึ่งยกสองก็ไปเรื่อยครับ ยกสามนี่เริ่มเดิน
ไป
ยกสี่ก็เดินเต็ม speed เลยครับ ยกห้าก็ออกมาคุมครับ
เดิน โอ้โหยกสี่เต็ม speed เลย
ครับผม
มั่นใจเลยใช่ไหมยกสี่
ครับหมดยกสี่ก็มั่นใจแล้วครับ
มั่นใจเลยแล้วยกห้านี่มันมีลูกไอ้หันหลงหันหลังให้คู่ต่อสู้มันเป็นยังไงเอาลูกเนี้ยฮะ
ครับผม เขาบิดครับ
เหรอ
ครับผม
ไม่เจอเจอลูกนี้ไปแล้วนี่มันเหมือนกับว่ามันเกมมันบีบบีบบีบลงไหม
ก็ไม่ครับเขาก็มั่นใจอยู่แล้วครับเขาก็เขาก็ได้แต่ลูกลูกลูกบิดนะครับ
ไม่เหรอ ยังมั่นใจอยู่ อ๋ออ๋อเขาได้ลูกนี้
ครับผม
หมดยกท้ายนี่มั่นใจเลย
มั่นใจครับ
โอ้เพชรบึงกาฬใช่ไหม
ครับผม
เพชรบึงกาฬโรงเรียนกีฬาโคราช
ครับ
ชนะกี่ครั้งแล้วเนี่ย
สามไฟต์ครับ
สามไฟต์ติดแล้ว
ครับผม
ไฟต์นี้นี่พอใจมากน้อยแค่ไหน
ก็ยังไม่พอใจยังอืดอยู่ครับ
อ๋อยังอืดอยู่
ครับผมยังออกอาวุธ
ทำไมมันอืดยังไงอ่ะมันก็เห็นเตะป้าป้าเห็นมีศอกมีอะไรอยู่เนี่ย
ยังออกอาวุธได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่ครับ
อ๋อ ก็ไปแก้ไขตรงนี้
ครับผม
ใช่ไหมสามไฟต์แล้วไฟต์ต่อไปอยากเจอใครมีไหมในใจ
ก็ยังครับก็แล้วแต่โปรโมเตอร์ครับ ก็สู้ได้หมดครับ
สู้ได้หมดพิกัดเท่าไหร่
พร้อมสู้พร้อมสู้หมด
พิกัดเท่าไหร่
สิบหกสิบเจ็ดครับ
ร้อยสิบหกร้อยสิบเจ็ด
ครับผม
อาชีพเท่าไหร่
สี่หมื่นครับ
สี่หมื่นบาทจากใครครับวันนี้
จากพี่โอสองหมื่นแล้วก็เสีย
เสียอะไร จำได้ไหม
กับอีกคนหนึ่งสองหมื่นครับ เป็นสี่หมื่น
อ่ะเป็นเป็นสี่หมื่นนะโอเคนะเอาเงินสี่หมื่นกลับไปเลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย
ครับ
มีเมียหรือยัง
ยังครับมีแต่แฟนครับ
มีแต่แฟนนะ
ครับผม
เอาละครับอยู่จังหวัดไหนนี่